ข้อ 38 เนี่ยอยากจะให้เราหาค่า a ที่ทำให้ฟังก์ชันที่โจทย์ให้มาที่เป็นฟังก์ชันติดเงื่อนไขตรงเนี้ยก็คือว่าถ้า x มีค่าน้อยกว่า 1 ถ้าเราอยู่ในโลกสีเขียวเนี่ยฟังก์ชันของเราจะเป็น 2x กำลัง2แล้วก็ถ้า x มากกว่า 1 ถ้าเราอยู่ในโลกสีส้มเนี่ยฟังก์ชันของเราเนี่ยจะเป็น ax ลบ2แบบนี้ไปนะครับก็คือว่าถ้าหากว่า x มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ1นะถ้าเราอยู่ในโลกสีเขียวเนี่ยฟังก์ชันของเราจะมีหน้าตาแบบหนึ่งแล้วก็ถ้าฟังก์ชันของเราไม่ใช่สิถ้า x ของเราอยู่ในโลกสีส้มตรงนี้ฟังก์ชันของเราก็จะมีหน้าตาอีกแบบหนึ่งไปเราอยากหาค่า a ที่ทำให้ฟังก์ชันตรงนี้ diff ได้ที่รอยต่อซึ่งก็คือที่ x เป็น 1 ตรงนี้พอดีนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมพลอตหน้าตากราฟของฟังก์ชันให้ดูก่อนเลยละกันก็คือว่าถ้าเราอยู่ในโลกสีเขียวนะก็คือถ้า x น้อยกว่า1เนี่ยฟังก์ชันของเราก็จะเป็น 2x กำลัง2เนาะแล้วก็ถ้า x มีค่ามากกว่า1ถ้า x มากกว่า1ตรงนี้ฟังก์ชันของเราเนี่ยก็จะเป็น ax ลบ2แบบนี้ไปซึ่งถ้าเราลองดูหน้าตากราฟแล้วเนี่ยสังเกตว่าถ้าเราเปลี่ยนค่า a ดูกราฟของเราตรงนี้ความชันค่า a ตัวนี้คือความชันเนาะความชันก็จะเปลี่ยนไปและหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งสังเกตว่าตรงนี้ก็จะมีค่า a อยู่ค่าหนึ่งกระจึ้งพอดีที่ทำให้ฟังก์ชันตรงนี้ แบบนึงนะโอเคมันกลายเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องเนาะก็คือที่ค่า a อื่นๆอ่ะฟังก์ชันมันไม่ต่อเนื่องซึ่งพอมันไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันก็ diff ไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็มีแค่ค่า a ตรงนี้อยู่ค่าเดียวที่ทำให้ฟังก์ชันของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องพอดีแล้วก็พอผมซูมเข้าไปตรงนี้ สังเกตว่าเส้นสีเขียวกับเส้นสีส้มเนี่ยก็จะประกบกันสนิทพอดีเหมือนเป็นเส้นตรงเส้นเดียวไปนะครับดังนั้นผมก็เลยอยากจะแก้หาค่า a ที่ทำให้ฟังก์ชันตัวนี้เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เป็น 1 ไปทีนี้ถ้าเรากลับมาดูตรงนี้เราอยากจะให้ฟังก์ชันตรงนี้เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องก็แปลว่าเราอยากจะให้ลิมิตของฟังก์ชัน เมื่อ x เข้าสู่ 1 จากทางซ้ายในโลกสีเขียวนะตรงนี้จะต้องเท่ากับลิมิตของฟังก์ชัน ลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าสู่ 1 จากทางขวาในโลกสีส้มนะครับทีนี้ในโลกสีเขียวเนี่ยฟังก์ชันของเราก็จะเป็นฟังก์ชันตัวบนแบบนี้ใช้สีเขียวในโลกสีเขียวเนี่ยฟังก์ชันของเราก็จะเป็นฟังก์ชันตัวบน 2x กำลัง2เนาะแล้วก็ในโลกสีส้มฟังก์ชันของเราก็จะเป็นฟังก์ชันตัวล่าง ax ลบ2ไปดังนั้นลิมิตทางซ้ายมือเนี่ยเราก็จะใช้ตัวฟังก์ชันสีเขียวเป็น 2x กำลัง2เราอยู่ในโลกทางซ้ายมือ x อยู่ทางอันนี้คือ x อยู่ทางเราอยู่ทางซ้ายของ1เดี๋ยวซ้ายของ1เป็นตรงนี้ เราอยากให้ตรงนี้ออกมาเท่ากับ ลิมิตของฟังก์ชันในโลกสีส้มนะครับซึ่งก็จะเป็น ax ลบ2เนาะตรงนี้เมื่อ x เข้าสู่1จากทางขวาเราจะเข้าสู่1จากทางขวาอยู่ในโลกสีส้มจริงๆทีนี้ในการจะหาค่าลิมิตตรงนี้ก็ดูไม่ซับซ้อนอะไรมากเราสามารถแทนค่าได้เลยเราอยากจะให้เราแทนค่า x เป็น1ไปก็จะเป็น2คูณ1กำลัง2เป็น2เฉยๆเราจะให้2เนี่ยออกมาเท่ากับเราแทน x เป็น1ไปก็จะออกมาเป็น a ลบ2นะครับเราอยากจะให้ a ลบ2เนี่ยเป็น2ดังนั้น a ก็จะมีค่าเท่ากับ4ไป ซึ่ง a เท่ากับ4เนี่ยก็จะตรงกับค่าที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับเป็นค่าที่ทำให้ฟังก์ชันสีส้มกับฟังก์ชันสีเขียวเนี่ยประกบกันสนิทพอดี ทีนี้เดี๋ยวผมพูดถึงตรงนี้ต่อด้วยนิดหนึ่งละกันก็คือตอนนี้เราได้คำตอบมาแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะแสดงต่อจริงๆว่าถ้าเรามีค่า a เป็น4แล้วเนี่ยฟังก์ชันตรงนี้สามารถหาอนุพันธ์ได้ที่ x เป็น1นะเราก็ต้องกลับไปใช้นิยามนะครับก็คือเราต้องกลับไปใช้นิยามดั้งเดิมของการหาอนุพันธ์ว่าลิมิตของ f(x) บวก h ลบด้วย f(x) หารด้วย h เมื่อ h เข้าสู่0เนี่ยสามารถหาค่าได้ที่ x เป็น1สำหรับฟังก์ชันตัวนี้เนาะแต่ว่าขั้นตอนตรงนี้จะเริ่มยุ่งยากแล้วผมก็ขอข้ามไปละกันเพราะเราได้คำตอบตรงนี้มาแล้วนะครับ